ท่านผู้ชมครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆปู่ย่าตายายทุกท่านนะครับอาจารย์เช้าชาแนลช่วงนี้ก็ยังอยู่กับเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกนะครับซึ่งจะอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วเราก็หันเข้ามาที่พระไตรปิฎก กลุ่มหนึ่งตะกร้าหนึ่งครับก็คือ ในพระวินัยปิฎกนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นหลัก สำคัญอีกอันหนึ่งของพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะยิ่งสายเถรวาทในประเทศไทยเรานะครับซึ่งพระท่านต้องถือศีลถึง227นะครับก็เลยต้องมากล่าวถึงเรื่องของพระธรรม พระวินัย อยู่ในพระไตรปิฎกนิดหนึ่งครับวันนี้เราไปที่พระวินัยปิฎกเล่มที่7นะครับ สัตตสติกะขันธกะนะครับก็คือเรื่องของพระวินัยนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เงินเงินทองทอง ที่หลายคนก็เข้าใจว่าพระสงฆ์เนี่ยจับเงินไม่ได้ไม่ควรจะจับเงินอะไรทำนองนี้นะครับแต่ต้องเงินไม่ได้อะไรไม่ได้นะครับพระวินัยบทนี้มีอยู่ครับซึ่งพระภิกษุท่านรู้เองนะครับซึ่งพระภิกษุเนี่ยท่านได้บวชแล้วก็เรียนเนี่ยท่านก็จะรู้เองแต่ทีนี้เราไปเปิดพระไตรปิฎกดูครับว่าเรื่องทองเรื่องเงินเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้อย่างไร ในสมัยหนึ่งนะครับพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเวฬุวัน ใน เมืองราชคฤห์ ครั้งนั้นเนี่ยชนทั้งหลายนั่งประชุมกันในราชสำนักได้ยกเรื่องเงินและก็ทองขึ้นมาสนทนากันว่า พระสมณะเชื้อสายศากยบุตรเนี่ย ย่อมยินดีรับเงินแล้วก็รับทอง พอดีในที่ประชุมนั้นเนี่ยนะครับมีนายบ้านชื่อมณีจุรกะรวมอยู่ด้วย เขาได้กล่าวแก่ที่ประชุมว่า นายนายนายพวกท่านอย่าได้พูดอย่างนั้นเลย ทองและเงินไม่ควรแก่สมณะ พระสมณะไม่ยินดีและไม่รับทองและเงินพระสมณะมีแก้วและทองอันวางเสียแล้วปราศจากทองและเงินไปแล้ว เมื่อนายบ้านได้ชี้แจงความจริงในที่ประชุม เข้าใจแล้วก็ได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากราบทูลเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็ทูลต่อไปว่า
เมื่อข้าพระพุทธเจ้ากล่าวอย่างนี้ ชื่อว่ากล่าวคล้อยตามพระพุทธเจ้าไม่เชื่อว่ากล่าวตู่พระพุทธเจ้าด้วยคำเท็จ เชื่อว่าพยากรณ์ธรรมอันสมควรแก่ธรรมและสหธรรมิกบางรูปผู้กล่าวตามวาทะก็ย่อมไม่ถึงที่ที่ควรจะติเตียนหรือพระพุทธเจ้าข้า
ก็มากราบทูลพระพุทธเจ้าดังนี้นะครับว่าตนเองได้กล่าวแบบนี้ว่ามันไม่สมควรแก่พระนะครับเงินก็ดีทองก็ดีเนี่ยพระท่านได้วางเสียแล้วอะไรทำนองนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็มีความสงสัยก็เลยมากราบทูลพระพุทธเจ้าตามที่ว่าไปนะครับ คราวนี้เรามาดูครับว่าพระพุทธเจ้าตรัส เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองว่าอย่างไร พระพุทธเจ้าเมื่อได้ยินการกราบทูล จาก ผู้ที่ไปประชุมกันมาแล้วเนี่ยก็ตรัสว่า
เอาละนายบ้าน เธอพยากรณ์อย่างนี้ก็ชื่อว่ากล่าวคล้อยตามเราชื่อว่าไม่กล่าวตู่เราด้วยคำเท็จ แต่ดูก่อน ท่านทั้งหลายรวมทั้งนายบ้านทองและเงินเนี่ย ไม่ควรแก่สมณะโดยแท้สมณะไม่ยินดีทองและเงิน สมณะไม่รับทองและเงินสมณะมีแก้วและทองอันวางเสียแล้วปราศจากทองและเงิน ทองและเงินเนี่ยควรแก่ผู้ใด แม้กามคุณทั้งห้าก็ควรแก่ผู้นั้น กามคุณทั้งห้าควรแก่ผู้ใด เธอพึง จำผู้นั้นไว้โดยส่วนเดียวว่ามีปกติมิใช่สมณะมีปกติมิใช่เชื้อสายของสากยบุตร
ครับท่านผู้ชมครับอันนี้เราก็ต้องเข้าใจว่ายังมีข้อถกเถียงกันนะครับว่าในครั้งพุทธกาลที่ คุยกันในสมัยนั้นเนี่ย คำว่าทองและเงินเนี่ยมันหมายถึงอะไรอย่างไรนะครับตรงนี้เราก็คงต้องไปปรึกษาพระผู้รู้อีกทีนะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วจะทำให้เราเกิดความรังเกียจพระที่ท่านรับเงินรับทองเพื่อที่จะไปสร้างวัดสร้างวาเพื่อที่จะไปบำรุงธาตุขันธ์นะครับ เพื่อที่จะ ใช้ในสิ่งเหล่านี้สร้างบุญญาบารมีแล้วก็ปฏิบัติธรรมนะครับ เพราะในที่นี้เนี่ยถ้าเราฟังดูเราก็จะต้อง ลึกเข้าไปในเจตนาในคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ได้ว่า ถ้าแสวงหาแล้วมันทำให้เกิดกามคุณมันทำให้เกิดสิ่ง ทั้งเหล่านั้นเนี่ยอันนั้นเนี่ยไม่สมควรนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าควรไม่ควรเนี่ยก็ต้องปรึกษาพระภิกษุผู้รู้อีกครั้งหนึ่งนะครับไม่อย่างนั้นจะทำให้เราติดบาปติดกรรมด้วยการนินทาหรือด้วยความเห็นผิดที่ไปว่าพระภิกษุที่ท่านได้รับจตุปัจจัยแล้วก็ที่มีจตุปัจจัยโดยมากมายก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องการไต่เส้นด้ายบนปากนรกนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับเอาละครับนี้ก็คือคติธรรมข้อเตือนในการฟังธรรมทั้งหมดของพระพุทธเจ้า แล้วก็อาจารย์เช้าชาแนลก็ยังคงมีต่อไปนะครับตอนนี้เรายังอยู่กับพระวินัยปิฎกซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายของ เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎก ขอให้ทุกท่านมีความเจริญในธรรมนะครับสวัสดีครับ